สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพพร้อมใช้ 1 คันนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ตัวนี้สุดฮิตเลยครับ Honda Jazz GD นะครับ เป็นโฉม Minor Change ปี 2006 เลยครับ 135,000 บาทนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ใครอยู่ใกล้คลอง7ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ไปเช็คชมดูรถได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆครับ จัดทรงลงล้อมางามๆครับ คันนี้ปี 2006 เลยครับ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนครับ มือเดียวป้ายแดง ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทรงนี้และกำลังหาแนวนี้นะครับ ตัวนี้ปี 2006 มือเดียวป้ายแดง 135,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีครับ สีสันสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ใครที่กำลังตามหา Jazz GD นะครับ คันนี้ปี 2006 รถสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นโฉม minor change นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ บ้านใกล้อยู่คลอง7ก็ไปเช็คชมนะครับ ใครอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ สีสวยครับ ริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อ ไม่น้ำท่วมไม่จมน้ำนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิป เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ ไลน์ได้โทรได้ตลอดนะครับ สอบถามกันเข้าไปได้ครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งครับ รถสวยสภาพดีนะครับ มือเดียวป้ายแดง Honda Jazz นะครับ Jazz GD ทรงนี้สุดฮิตนะครับ Jazz ตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ท่อฟังเสียงนุ่มๆนะครับ ไม่ลั่นนะครับ ภายในสวยนะครับ ได้เบาะ Recaro นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction เกียร์ paddle shift นะครับ 7 speed ออโต้ แอร์เย็นสะดวกสบายแน่นอนนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบเบาะค่อยไปหาเสริมหาเติมหาเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครชอบก็ถูกใจถูกทางแน่นอนนะครับ ลองชมดูนะครับ จะสวย ได้ถูกใจใครบ้างหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหา Jazz GD นะครับ ขอย้ำนะครับ นี่คือปี 2006 นะครับ ปี 2006 ถ้าไปอยู่ตามเต็นท์นี่ก็เกือบ 200,000 ได้นะครับ คันนี้เปิด 135,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแล สามารถเข้าไปศึกษาได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Jazz GD ขับนะครับ เรื่องราวการซ่อมบำรุงหรืออู่เก่งๆ ช่างเก่งๆ แถวไหนมีเข้าไปศึกษาได้ครับ โดยรวมเป็นรถที่ใช้งานง่ายไม่จุกจิกครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้ครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยแบบนี้นะครับ มีมาไม่บ่อยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ นี่คือปี 2006 กับโฉม Minor Change Honda Jazz GD ลองชมดูได้ครับ ประมาณนี้เลยครับ สวยถูกใจให้รีบโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มได้ครับ มีรูปมาเยอะมีรูปมาเต็มนะครับ ใครที่สวยถูกใจถูกทางรีบตัดสินใจ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ แอดมินการันตีการจัดส่งให้ครับ ท่านได้รถแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คันนี้สวยจริงครับ มือเดียวป้ายแดงซะด้วยครับ แล้วก็ปี 2006 ราคาเปิดมาก็น่าจับจองมากๆ 135,000 บาทครับ